ถูกลองตามไปดู
ไปด้วยกันได้ไหมไปดูก่อนไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ไปด้วยกันได้ลองไปดูค่ะ
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะเจ๊แหวกเนี่ยก็อยากจะขอให้น้ำเนี่ยลดลงเร็วๆ คนไทยจะได้มีความสุขกับการลอยกระทงที่จะมาถึงค่ะ ซึ่งวันนี้อาจารย์นิดแห่งคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โชติเวชใจดีใจดี จะมาสอนเจ๊แหวกแล้วก็พี่ป้านาอาทำกระทงสวยๆจากพืชผักสวนครัวกันค่ะ
กระทงในวันนี้นะคะทำเป็นรูปแบบของกระทงดอกบัวบาน เราจะเน้นวัสดุธรรมชาติก็คือผักที่มีอยู่ในครัวของเรา
อาจารย์นิดเนี่ยจะไปเลือกผักต่างๆในตลาดนะคะ ทั้งหัวปีดอกแคกาหล่ำใบมะกรูดอุ้ยสารพัดเลย อาจารย์บอกว่าผักอะไรอ่ะก็เอามาทำกระทงได้หมดแหละ แล้วแต่เราจินตนาการ โดยหลักๆเนี่ยก็ใช้ต้นกล้วยเป็นฐานแทนโฟม และใช้ไม้กลัดจากทางมะพร้าวเป็นตัวกลัดกลีบกระทงค่ะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลากระทงใบแรกที่อาจารย์จะทำโชว์ก็คือกระทงจากหัวปลี
เทคนิคของการทำหัวปลีเนี่ยนะคะเลาะชั้นปลีกล้วยออกนะคะเป็นกลีบของปลีกล้วย ดอกกล้วยเราก็ยังสามารถเก็บไว้มาทำเป็นไส้เกสรคุณควรจะนำกลีบปลีเนี่ยนะคะไปแช่ในน้ำมะนาว เพื่อที่จะให้ปลีนั้นเนี่ยไม่ดำคุณสมบัติของปลีจะมีด้านนอกเป็นผิวที่ด้าน ด้านในจะเป็นผิวที่มันใช้ได้ทั้งสองด้าน ถ้าการทำนะคะจะไล่สีอ่อน แล้วก็มาหาสีกาบปลีที่แก่ของด้านนอกนะคะ แล้วก็เสียบด้วยไม้กลัดสับวางระหว่างวงของหัวปลีนะคะ
เสียบจนรอบดูสวยงามทีเดียวเชียวค่ะอาจารย์ เราก็นำดอกกล้วยไม้มาตกแต่งพร้อมด้วยปักธูปก็เป็นอันเสร็จค่ะ เห็นไหมคะว่าแทบไม่ต้องใช้เงินเลย และถ้าหัวปลีไม่มีเนี่ยก็ไปซื้อตามจากตลาดสดก็ได้ หัวเนี่ยไม่ถึง10 บาท จากหัวปลีต่อไปเป็นกระทงดอกแคค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าซื้อดอกแคจากตลาดมาเนี่ยถุงละ10 บาทเท่านั้นเอง2 ถุงก็ได้1กระทงแล้ว
ตัวของฝักแคนั้นหรือดอกแคนั้นนะควรที่จะมีลักษณะที่ไล่เรียงกันขาวไม่มีตำหนิในวงรอบเราจะนำดอกแคเนี่ยมาทำเป็นดอกบัวตูมก่อน โดยการที่หันโค้งของดอกแคเนี่ยเข้าหาทุ่นหรือเข้าหาส่วนข้างในนะคะ เรียงไปจนครบ1ชั้นต่อจากนั้นแล้วนะคะสับหว่างนะคะสับหว่างชั้นพอหลังจากที่เราสับหว่างชั้นโดยรอบแล้ว ก็จะได้ในลักษณะของกระทงดอกบัวบานนะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งดาวเรืองนะคะมะเขือเทศก็มาแกะสลักนิดหน่อยหรือจักให้เป็นรูปของดอกไม้ ก็จะเป็นกระทงในลักษณะของพุทธบูชาได้แล้วนะคะ
ยังไม่หมดนะ กระทงสวยอีกใบเนี่ยทำมาจากกะหล่ำปีค่ะ หาง่ายๆตามท้องตลาด หัวหนึ่งเนี่ยทำได้1กระทง แถมยังเหลือเอาไปผัดน้ำมันหอยได้อีกนะไปดูกันว่าอาจารย์นิดเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไง
กะหล่ำปีเนี่ยไม่ได้มีสีขาวสีเดียวนะคะ จะมีกะหล่ำปีสีม่วงด้วย คือต่างกันแค่สี เราเลือกกะหล่ำปีหัวพอเหมาะนะคะ มาเลาะใบ อาจารย์ต่อเนี่ยได้ตัดออกมาเป็นกลีบในลักษณะของเหมือนกลีบดอกบัว แล้วก็สามารถที่จะกระพุ้งเห็นไหมคะ ให้เป็นกลีบบัวได้ กลีบนะคะ ติดในลักษณะของการซ้อนกลีบวงให้เป็นวงกลมจะวนซ้ายหรือวงขวาก็ได้ เราก็จะใช้วิธีติดกลีบแบบสับหว่างนะคะ
ติดกลีบครบรอบทั้งสองชั้นแล้วก็ใช้ใบมะกรูดตกแต่งรอบฐานให้สวยงามแบบนี้ค่ะ เอาไปลอยได้เลย นอกจากนี้ก็มีกระทงแกะสลักจากน้ำเต้าอีกด้วยนะคะ หรือจะเป็นกระทงดอกไม้จีนใบนี้ก็สวยงามไม่เหมือนใครค่ะ แถมราคาก็ถูกถูกนะคะ ตกใบละไม่ถึง 50 บาท สุดท้ายถ้าใครมีฝีมือเรื่องแกะสลักอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะนำมะระขี้นกมาแกะเป็นกลีบดอกไม้ ตกแต่งเป็นกระทงอย่างใบนี้ เห็นแล้วเนี่ยไม่อยากเอาไปลอยเลยล่ะ สวยทั้งนั้นเลย อยากจะเก็บไว้ที่บ้าน
รับรองเลยค่ะ ในสายน้ำนั้นจะไม่มีกระทงไหนที่เหมือนท่านเลยนะคะ
สุดยอด โอ้โห
ชอบมากค่ะ
ขอแสดงความนับถือ
ภูมิใจ จริงๆภูมิใจมากเลยคือเป็นอาจารย์นิดเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศและก็ทีมงานด้วย
ค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โหมันสุดยอด
สวยมากค่ะ
นี่อันนี้อลังการมากดูสิ
กระเจี๊ยบกับมะระขี้นก
ดูสิ มะระขี้นก
เลิศ
แล้วก็ปลายลอยแล้วก็ย่อยสลายเป็นอาหารปูอาหารปลาได้
ดีอะเจ๊
ตายปลาพวกปลาปูคงจะได้สารอาหารเยอะ
ใครที่อยากจะเรียนอาจารย์นิดบอกว่ายินดีที่จะสอนให้
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยหรือการฝีมือแต่อย่างใดคุณแค่เป็นคนที่ชอบเดินตลาดแล้วก็หยิบผักนู่นผักนี่มาใส่มันอาจจะเป็นกระทงเดียวในโลกที่เป็นชิ้นเดียวของ
เหรอ
ของคุณเลย
คุณ
อาจารย์ยังประชาสัมพันธ์อีกนะคะว่าใครที่สนใจอยากจะไปฝึกอาชีพกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลโชติเวชแถวเทเวศนะคะ
ว่า จ้ะ จ้ะ
อืม
ไปได้เลยนอกจากกระทงแบบนี้แล้วมีงานดอกไม้ทำเบเกอรี่นะคะทำ
อืมอืมอืม
โอ้
อาหารขนมไทย
อ๋อเหรอ
คือสามารถแบบไปติดต่อได้เลยตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมนี้นะคะ
อืม
สำหรับช่วงนี้ใครที่ตกงานอยู่เนี่ยลองไปเรียนดูเลยค่าเรียนไม่แพงด้วยนะคะ
เออ โอ้
อืมอืม
โหเหลือแหล่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ถูก
เรียนเถอะเรียนเถอะ
่
ตอนนี้เนี่ยเรามีกระทงเรียบร้อยแล้วแต่
ง่าย
ไม่มีที่ลอย
ยังค่ะ
อ้าว
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามีนะคะช่วงหน้าเราจะมาแนะนำที่สำหรับไปลอยกระทงค่ะนอกจากได้ลอยกระทงแล้วยังได้อิ่มใจไปด้วยจะเป็นที่ไหนพักสักครู่เดียวค่ะ
จ้ะ อืม